ตรงนี้จะเป็นตรงที่ทางมาท่ามะนาวนะครับตอนนี้ ตะเลิดจากที่ ตรงแม่น้ำตรงนั้นมาประมาณกิโลหนึ่งแล้วตอนนี้ก็ ท่วมแล้วครับ ท่วมบ้านโซนนี้หมดแล้ว ตอนนี้ปั๊มนี้ก็น่าจะอีกประมาณไม่เกินคืนนี้ก็น่าจะท่วม ตอนนี้ก็มีพนักงานหว่านแห เล่นน้ำกันอยู่ฮะน้ำแรงมากครับ น้ำช่วงนั้นแรงมากเลยยกยอก็มี น้ำแรงมากนะฮะรถสัญจรไม่ได้นะ ตอนนี้ก็หว่านแหยกยอกันอยู่ เด็กน้อยจับปลากันอยู่ อันนี้จะเป็นช่วงท่ามะนาวนะฮะ มาไม่ได้นะครับช่วงท่ามะนาว ยกยอกันอยู่ฮะเล่นน้ำกันอยู่โอ้ ห่างจากตัว แม่น้ำป่าสักอยู่ตัวนี้ประมาณสัก3 กิโลฮะตอนนี้ก็ลามมาหมดแล้ว อุ้ยปลา ฮะปลา ยกยอครับหมูปลาเยอะเลยฮะยกยอ มีแหมาหวานได้ฮะปลามา อันนี้ตรงท่ามะนาวนะฮะรถสัญจรไม่ได้นะ ก็ คือแรงมากฮะ จากตรงที่แม่น้ำ ห่างจากตัวสะพานตรงแม่น้ำอยู่ประมาณ3 กิโลตรงนี้ก็ท่วมมาหมดแล้ว ตรงนี้ตรงที่เป็นท่ามะนาวนะฮะ ตรงลำมะลายตอนนี้ท่วมแล้วนะฮะลำมะลายอยู่ที่ประมาณเอว น้ำตัวนี้จะเป็นช่วงที่ลำมะลายขึ้นมาทางท่ามะนาว ตอนนี้ท่วมแล้วนะฮะออกจาก ก็เรียกว่าคลองท่ามะนาวอยู่ตรงเขื่อนป่าสักอยู่ประมาณ3 กิโลตรงนี้ แชร์ไปได้นะครับแชร์ไปได้ใครที่อยู่ละแวกนี้ก็บอกต่อกันฮะ เพราะว่าคนแถวนี้เขาจะไม่ตื่นตระหนกเท่าไหร่เพราะว่าอะไรเพราะว่าเขาไม่เคยเจอน้ำท่วม แต่ผมอยู่อ้อมน้อยผมเคยเจอน้ำท่วมมาแล้วไง ผมก็เลยรู้ว่ามันมาเร็วมาก บางคนเขาไม่คิดว่ามันจะท่วมมันจะมาเร็ว นี่ฮะ ก็ลงไปนู่นฮะก็จะเป็นแถวยาวลงไป ด้านล่างเลยถ้าดินดำที่ผมไปไลฟ์สดมาเมื่อกี้ตอนนี้ก็ลามขึ้นมาจากสะพานอยู่ที่ประมาณกิโลหนึ่งอันนี้ก็หว่านแหกันก็ได้ปลานิล ปลาขาวอย่างนี้ฮะ น้ำแรงมากนะครับ ก็ตอนนี้ก็จะขึ้นถึงปั๊มแล้ว น่าจะไม่ถึงคืนนี้น่าจะถึงปั๊มฮะ น้ำแรงมากนะครับ น้ำตัวนี้จะมาลงมาจากลำสนธิ เส้นวนมาทางวิเชียรถ้าเป็นแม่น้ำตัวนี้ก็ไม่รู้ว่าน้ำสายนี้มันมาจากทางไหน มาจากลำสนธิหรือว่ามาจากลพบุรี มาจากเชิงอะไรเพชรบูรณ์ตรงนู้นฮะ บ้านผมอยู่สูงฮะบ้านผมขึ้นไปอีกประมาณ10 กว่ากิโล มันเป็นเนินขึ้นไปหนูบ้านผมจะเป็นเนินขึ้นไปตรงนู้นไกลๆหนู ห่างจากตรงนี้ประมาณ10 กว่ากิโลฮะ คือไม่ท่วมครับ คือถ้าท่วมบ้านผมก็เขตละแวกนี้ก็คงจะสูงประมาณ10 เมตรนะฮะ โอ่งตัวนี้ไม่ใช่โอ่งอยู่ข้างๆนะฮะเป็นโอ่งพัดมา ปลาได้กัน ยกยอกันใหญ่เลยฮะปลา แชร์ไปหน่อยฮะ สำหรับท่านที่อยู่ละแวกใต้ลงไปจากลำมาลายเผื่อ เขายังไม่รู้กันว่าต้องเตรียมตัวยังไงเพราะว่าน้ำมันออกจาก เขาเรียกว่าโซนที่ห่างจากไอ้แม่น้ำที่เป็นสะพานนะ3 กิโลมันกินพื้นที่มาตอนนี้ประมาณ 3-4 กิโลแล้ว อึ๊บโอ้โหสวยงาม ลพบุรีแถวลำมาลายเขายังไม่เคยเจอแบบว่าน้ำท่วมอย่างนี้ฮะบางคนรื้อแทบไม่ทัน ปลาขาว โอ้อ้วน ตรงนี้ไปไม่ได้นะฮะ บ้านตรงโน้นก็ท่วมหมดแล้วฮะ ตัวนี้จะเป็นร้านอาหารข้างหลังก็ลงไปนี่ก็จะเป็นบ้านคนท่วมหมดแล้ว อุ้ยเด้งดึง <laughs> ปลา <laughs> มานี้นะฮะ เส้นท่ามะนาวขึ้นมาด้านบนไม่ได้นะฮะขึ้นมาทาง เขาเรียกว่าอะไรเมืองทองตรงสี่แยกอะฮะท่วมหมดเลย บางคนถามว่าบ้านช่างอยู่ใกล้ไหมฮะอยู่ห่างจากตรงนี้ประมาณ10 กว่ากิโลฮะเป็นเนิน บ้านผมอยู่บนเนินบนเขา จะ น้ำจะไปไม่ถึงถ้าน้ำไปถึงตรงนี้ก็น่าจะประมาณสูงประมาณ20 เมตร ก็บ้านผมอยู่ด้านบนขึ้นไปนู้นเป็นเขาขึ้นไปนู่นนะฮะ มีปลานะฮะ ปลาขาวปลาสร้อย ปลาหมอตัวใหญ่เลยนะปลาหมอปลาสลิดนู่นโอ้โหเบิ่มเลยปลานิล อันนี้โหปลาสลิดอ๋อสลิดใหญ่ฮะ สลิดเบิ่มเลย สลิด ปลาสลิด <laughs> มีปลาช่อนด้วยนู่น น้ำแรงนะฮะตรงนี้ฮะเริ่มแล้ว เด็กๆเล่นกัน ไม่ได้เอาลูกชายมาเล่นด้วย พวกนี้ก็พาลูกชายมาเล่นน้ำ ถนนตัดขาดแล้วนะฮะ เส้น ลำนารายณ์ มาทางท่ามะนาวฮะ ถนนตัดขาดแล้วนะครับสัญจรไม่ได้ บ้านที่อยู่ต่ำกว่าลำนารายณ์ลงไป ก็ถ้าเก็บของได้ก็เก็บนะฮะอย่างท่าดินดำเมื่อกี้ก็จะตรงสะพานอ่ะ มันออกจากสะพานมาประมาณกิโลหนึ่งน้ำมันนะ แต่น้ำส่วนนี้ไม่รู้ว่ามันลงไปแล้วมันลงไปวกตรงไหนมันโอ้โหดอกนั้น โอ้ยตัวใหญ่ ไม่ได้ สองตัว
โหหลุดไปตั้งเยอะ
อุ้ย ไม่ได้เอาแหมาถ้าแหมาเนี่ยก็ได้ตัวเหมือนกันครับ อุ้ยนั่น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  นั่นได้แล้วนั่น ดูปลา มาน่ากลัวนะฮะ บ้านเพิ่งทำเสร็จ น้ำท่วมแล้ว ว่ามาเมื่อวานนี้มันก็ท่วมมาตรงนู้นแล้วแต่ยังพัดไม่แรงวันนี้พัดแรงเลย โอเคนะฮะแชร์ไปแล้วกันฮะเผื่อคนที่อยู่ต่ำกว่านี้จะได้ระมัดระวังตัว ตรงนู้นไม่ใช่รถมอเตอร์ไซค์ป่ะน่ะหนีออกมาไม่ทันหรือไงไม่รู้ ถ้าหนีออกมาไม่ทันก็น่าจะมัดไว้ตรงนั้นนะฮะเพราะว่าถ้าไม่มัดมันจะพัด อุ้ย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  อุ้ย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  เล่นใหญ่เลยเว้ยตีลังกาใหญ่เลยเว้ย หาปลากันฮะ โอเคนะฮะยังไงก็แค่นี้ก่อนฮะ วันนี้ก็น่าจะขึ้น ดิบไม่ดิบ แหอยู่ไหนแหเรามันเป็นแหไม่มีเพลาแค่นี้ก่อนนะครับ